การปลูกต้นไม้นะครับเราสามารถที่จะปลูกได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงดินปลูกลงแปลงหรือปลูกในกระถางและในวันนี้นะครับเราก็มีไอเดียในการทำกระถางจากถังพลาสติกมานำเสนอนะครับทำให้เราประหยัดในการซื้อกระถางปลูกต้นไม้หรือภาชนะในการปลูกลงไปอีกส่วนหนึ่งขั้นตอนแรกให้เราเจาะรูระบายน้ำที่บริเวณก้นถังก่อนวันนี้เราจะใช้ประมาณหกรูควรที่จะมีขนาดไม่ต่ำกว่าครึ่งเซนติเมตรซึ่งระยะห่างประมาณห้าเซนต่อไปเราจะเจาะด้านข้างเพื่อเปิดออกแล้วดินเข้าไปใส่ตำแหน่งที่เราเจาะนะครับปรับได้ตามความต้องการของเราหลังจากที่เราเจาะหนึ่งด้านแล้วนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็จะเจาะเช่นเดียวกันจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะนำดินปลูกมาใส่แล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชได้เลยควรจะเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีหลังจากที่เราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำเอาต้นกล้าผักหรือผักที่เราจะปลูกมาปลูกได้เลยซึ่งในวันนี้นะครับเราจะปลูกผักแพรวเราจะทำหลุมเพื่อที่จะนำเอาต้นผักแพรวลงไปปลูกจะปลูกฝั่งละสามต้นรวมเป็นหกต้นควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของกระถางแล้วก็ปริมาณของดินด้วยหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการรดน้ำทันทีสามารถที่จะนำไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็คอยให้น้ำเป็นประจำทุกวันนี่นะครับตัวอย่างผักที่เราปลูกการเจริญเติบโตของเขาก็จะเป็นปกติส่วนอีกต้นนะครับจะเป็นชะพูค่อนข้างที่จะสวยประโยชน์ของการทำกระถางปลูกต้นไม้จากถังพลาสติกนะครับเวลาโดนฝนหนักๆหรือแดดจัดๆเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เร็วเอาไปประดับสวนทำให้เกิดความสวยงามได้ปลูกผักได้หลายชนิดดูแลผักที่เราปลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจะไม่มีวัชพืชไปรบกวนถือว่าเป็นการทำกระถางที่มีวิธีทำที่ง่ายนะครับจากที่เราทำทดลองปลูกผักดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำกระถางปลูกต้นไม้จากถังพลาสติกเหลือใช้นะครับในการปลูกพืชหรือการปลูกต้นไม้นะครับเราสามารถที่จะปลูกได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกลงดินปลูกลงแปลงหรือปลูกในกระถางนะครับและในวันนี้นะครับเราก็มีไอเดียในการทำกระถางจากถังพลาสติกมานำเสนอนะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำกระถางปลูกต้นไม้จากของเหลือใช้ทำให้เราประหยัดในการซื้อกระถางปลูกต้นไม้หรือภาชนะในการปลูกลงไปอีกส่วนหนึ่งสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีถังพลาสติกซึ่งเป็นถังบรรจุภัณฑ์เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้หลายรูปแบบลักษณะของถังที่เราใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นถังในลักษณะสี่เหลี่ยมที่มีมือจับด้วยต่อไปก็จะมีดินปลูกต้นกล้าผักที่เราจะปลูกน้ำเอาไว้รดแล้วก็อุปกรณ์ในการเจาะรูซึ่งวันนี้เราใช้เป็นหัวแร้งนะครับถ้าใครไม่มีหัวแร้งก็สามารถที่จะใช้เหล็กเผาไฟได้นะครับหรือจะเป็นพวกคัตเตอร์กรรไกรก็ได้สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราเจาะรูระบายน้ำที่บริเวณก้นถังก่อนตัวนี้เราสามารถที่จะเจาะรูได้ หกถึงแปด รูวันนี้เราจะใช้ประมาณหกรูควรที่จะมีขนาดไม่ต่ำกว่าครึ่งเซนติเมตรเพื่อให้ง่ายต่อการระบายน้ำซึ่งระยะห่างประมาณห้าเซนให้เจาะตามที่เหมาะสมถ้าเกิดถี่จนเกินไปน้ำก็จะไหลเร็วไปถ้าเกิดห่างจนเกินไปเนี่ยน้ำออกได้น้อยมันจะทำให้ดินแฉะขั้นตอนต่อไปเราจะเจาะด้านข้างนะครับเพื่อเปิดออกแล้วดินเข้าไปใส่ให้เราตัดตามขอบนะครับมันจะตัดได้ง่ายแล้วก็ถังเรายังจะมีความแข็งแรงอยู่ซึ่งลักษณะของถังนี้นะครับจะมีขอบที่เป็นเหลี่ยมตัวนี้จะง่ายต่อการตัดถ้าเกิดมีถังที่ไม่มีขอบนะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นสีเมจิกเพื่อที่จะตีเส้นตำแหน่งที่เราเจาะนะครับปรับได้ตามความต้องการของเรา หลังจากที่เราเจาะหนึ่งด้านแล้วนะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะนำดินปลูกมาใส่นะครับควรที่จะเหลือไว้ด้านล่างสองส่วนด้านบนหนึ่งส่วนนะครับส่วนที่ใส่ดินเนี่ยจะเป็นสองส่วนเพื่อให้พืชเราสามารถที่จะหาอาหารได้ดีแล้วก็สามารถที่จะขยายรากได้ดีหลังจากที่เราเจาะด้านนี้แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็จะเจาะเช่นเดียวกันสำหรับภาชนะที่สามารถนำมาทำแบบนี้ได้ก็เป็นภาชนะที่มีความแข็งแรงมีความทนทานเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับอาจจะเป็นทรงกลมทรงหกเหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดมีหูจับก็จะดีนะครับก็คือเราสามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายสำหรับข้อควรระวังในการนำถังพลาสติกมาใช้ทำกระถางนะครับก็คือก่อนที่จะนำมาใช้หรือมาทำเราควรที่จะทำการล้างให้สะอาดก่อนนะครับส่วนถังที่เป็นบรรจุภัณฑ์ของสารเคมีที่เป็นอันตรายเราไม่ควรนำมาใช้นะครับ หลังจากที่เราตัดทั้งสองด้านแล้วนะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำดินปลูกมาใส่แล้วก็สามารถที่จะปลูกพืชได้เลยจะใส่จากด้านข้างตรงรูที่เราเจาะใส่เข้าไปให้เต็มดินปลูกในวันนี้นะครับจะเป็นดินหมักระหว่างใบไม้กับหน้าดินจะมีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีธาตุอาหารต่างๆค่อนข้างที่จะสมบูรณ์สำหรับดินที่แนะนำมาใส่ก็ควรจะเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีเพราะว่าพื้นที่ในการหาอาหารของรากพืชเนี่ยมันจะน้อยนะครับแล้วก็เป็นดินที่ต้องระบายน้ำได้ดีเนื่องมาจากว่าถ้าเกิดน้ำขังจะทำให้พืชเจริญเติบโตช้าเราควรที่จะใช้มือกดด้วยนะครับให้กดเบาๆหลังจากที่เราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำเอาต้นกล้าผักหรือผักที่เราจะปลูกมาปลูกได้เลยซึ่งในวันนี้นะครับเราจะปลูกผักแพรวต้นกล้าเราชำมาแล้วนะครับก็คือเขามีรากแล้วเราก็สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้เลยนี่นะครับลักษณะของต้นกล้าผักแพรวที่เราชำไว้แล้วนะครับสำหรับวิธีการปลูกนะครับเราจะทำหลุมเพื่อที่จะนำเอาต้นผักแพรวลงไปปลูกควรที่จะทำหลุมให้ลึกกว่าบริเวณรากที่มันงอกขึ้นมาสำหรับกระถางที่เราทำในวันนี้นะครับเราจะปลูกฝั่งละสามต้นรวมเป็นหกต้น หลังจากที่เราปลูกหนึ่งด้านเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ในลักษณะนี้ต่อไปเราก็จะทำอีกด้านหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันสำหรับการเลือกต้นกล้าผักที่จะมาปลูกในกระถางขนาดนี้แล้วก็วิธีนี้นะครับเราควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของกระถางแล้วก็ปริมาณของดินด้วยหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการรดน้ำทันทีวิธีการดูแลรักษาก็คือเราสามารถที่จะนำไปตั้งไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็คอยให้น้ำเป็นประจำทุกวันสำหรับผักแพรวแล้วนะครับก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีไม่ว่าจะเป็นในร่มหรือกลางแจ้งนะครับเราสามารถที่จะเลือกตำแหน่งวางได้เลยหลังจากที่เราปลูกแล้วสองสัปดาห์เราจะทำการให้ปุ๋ยนะครับสามารถที่จะให้ได้ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือเป็นปุ๋ยเคมีก็ได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเราก็สามารถที่จะเก็บไปรับประทานได้สามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดปีสำหรับผักอย่างอื่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุและการเก็บเกี่ยวของผักแต่ละชนิดไปนอกจากนั้นเนี่ยอายุของถังนะครับถังเนี่ยจะมีความหนานะครับมีความแข็งแรงทนทานสามารถที่จะปลูกผักได้หลายรอบซึ่งถ้าเกิดเราเก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนดินแล้วก็นำผักชนิดอื่นมาปลูกได้อีกนะครับ นี่นะครับตัวอย่างผักที่เราปลูกในวันนั้นนะครับก็คือจะมีผักแพรวตอนที่เราปลูกถ้าเกิดจะเข้าหน้าหนาวนะครับเขาจะมีดอกถ้าต้องการที่จะให้เขาเป็นพุ่มเนี่ยส่วนที่เป็นดอกส่วนนี้เราจะเด็ดออกนะครับซึ่งหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับเขาเริ่มฟื้นตัวแล้วเริ่มติดแล้วเนี่ยครับการเจริญเติบโตของเขาก็จะเป็นปกติแล้วก็มันจะสะดวกสบายในการยกสามารถที่จะใส่ปุ๋ยเข้าไปด้านในได้ ส่วนอีกต้นนะครับจะเป็นชะพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็คือเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับประโยชน์ของการทำกระถางปลูกต้นไม้จากถังพลาสติกนะครับถือว่าเป็นกระถางที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายเวลาโดนฝนหนักๆหรือแดดจัดๆเนี่ยเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้เร็วสามารถที่จะปลูกผักได้หลายชนิดเอาไปประดับสวนทำให้เกิดความสวยงามได้และผักที่เราปลูกยังจะมีการเจริญเติบโตที่ดีเพราะว่าจะไม่มีวัชพืชไปรบกวนทำให้เราสามารถที่จะดูแลผักที่เราปลูกเนี่ยได้ง่ายขึ้นและยังช่วยให้เราประหยัดในการซื้อกระถางหรือซื้อภาชนะในการปลูกต้นไม้ได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำกระถางปลูกต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้นะครับถือว่าเป็นการทำกระถางที่มีวิธีทำที่ง่ายนะครับสามารถที่จะนำวนมาปลูกผักได้หลายรอบสำหรับท่านที่มีถังหรือภาชนะอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับท่านสนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำแล้วก็ปลูกพืชผักดูได้นะครับจากที่เราทำทดลองปลูกผักดูแล้วได้ผลดีครับ